สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ตื่นเช้ามาจอดรถนะครับเก้าโมงเก้านาทีอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณพี่นะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวยังไงทำพิธีก่อนได้เลย เดี๋ยวค่อยๆทีหลังก็ได้ครับ ตอนนี้ให้ลูกค้านะครับ ให้คุณยายนะครับ รับรถก่อนนะครับสำหรับ Toyota Commuter ปี สองพันเจ็ด นะครับคันนี้เดี๋ยวผมชี้แจงรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าทำพิธีกันก่อนนะครับ คันนี้เป็น Toyota Commuter นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ หรือว่าปี ห้าสิบ นะครับ คันนี้นะครับเป็นทั้งหมดทุกอย่างนะครับ เป็น วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวยังไง มาชมกันนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้านะครับทำให้ก่อนนะครับ ตามตามประเพณีเรานะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ถ่ายทำคลิปต่อกันเลยนะครับ วันนี้พี่ธนยศมาแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ กับทีมงานเราหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นะครับ
ครับผมชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว มื้อนี้เฮามาส่ง
นะครับ
เออ
รถที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับไป
บุรีรัมย์
นะครับ
รถตู้เอาไว้ใช้งานนะครับครอบครัวนะครับ น้องสาวอยู่ที่ กรุงเทพนะครับมาซื้อมาออกรถนะครับ
ใช่ค่ะ
กับคุณพ่อไว้พ่อใช้งานไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับ ก็อนุมัติผ่านเรียบร้อย พ่อที่ตามเพจมานานยัง
นะ
โอ้ห้าเดือน
ห้าเดือนอ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนมีรถตู้อยู่
อ่าเดือน มีมีมี
ครับแต่รถตู้มันเก่าแล้ว
ส่งกันแล้ว เก่าแล้วส่งเขาขึ้นแล้ว
ส่งเขาขึ้นแล้วขี่ไปไสบ่ได้ครับมันห่างมันอันมันติดแก๊สเนาะ
ว่าอะไร มันนี่แล้ว ติดแก๊สตรงนั้น
เอ่อแนะนำนะครับ ถ้าใครจะเล่นรถตู้อย่าอย่าเล่นรถติดแก๊สเดี๋ยวจะถ้ามีเงินซ่อมไม่ว่าเอ่อมีเงินเปลี่ยนเครื่องไม่ว่า
ครับ
อืม ถ้าเกิดแสดงว่าติดตามมาหาหกเดือนนี่เบิ่งเกี่ยวกับรถตู้หรือว่าเบิ่งทุกลูก
แม่นเกี่ยวรถตู้รถตู้อย่างเดียวเออจะเอารถตู้อย่างเดียวนะรถตู้ครับ
อ๋อรถตู้อย่างเดียว อ๋ออย่างเดียวไปไปไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่เต็นท์นี่เนาะพี่เนาะ
ครับ ไปเบิ่งเต็นท์พุ่นล่ะอยู่พุ่นเลยล่ะอยู่
เอาวันนั้นลูกค้าไปดูที่เต็นท์นะครับ แต่ไม่ได้เจอ
มันไม่เจอ
ไม่ได้เจอผมนะครับ กับนิพนธ์เพราะว่าไปส่งรถที่ นครศรีธรรมราช
ราชครับวันนั้นไปนครศรีธรรมราช
ไกลไกล
ครับ
ครับ
เออ
ครับครับ
จัดไฟแนนซ์เรียบร้อยนะครับ อนุมัติผ่านนะครับ
ครับครับ
ที่พ่อใจว่ารถผมติดม่านก็ให้คันนี้ขายขาดทุนนะครับ ขาดทุน
ขาดทุนจริงๆ
บอกได้เลย รถยอดจัดลงมาอีกต่างหาก
ครับ
เออค่างวดเท่าไหร่นะพี่รถตู้คันนี้
แปดพันกว่าค่ะ
แปดพันกว่าเนาะ
แบบ
ใช่
กี่
พัน
ค่ะ
ปีฮะ
หกสิบงวดห้าปี
หกสิบงวดแปดพันกว่านะครับ อืม ถ้าเกิดว่ารถมันขับรถปีใหม่ๆมันก็จะจะดอกเบี้ยก็จะถูก แต่นี่รถรถเข้าปีเก่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็รับได้ว่าเป็นอย่างหรอกก็ถือว่า
ครับได้ครับ ดีอยู่มันก็โอเคอยู่
เออ ก็โอเคหกสิบงวดเอง
ครับ
สู้ๆ
เครื่องโอเค
ลูกสาวมีเงินเดือนนะครับเออทำงาน
โอเค นะครับ
ว่าแต่เครื่องว่าแต่เครื่องมันโอเคโอเคแล้ว
สาธารณสุขอย่างดี
โอเค
ครับผมเครื่องยนต์ผมรับประกันได้เครื่องดีครับบ่มีห่างขอแต่ว่าน้ำอย่าขาด
เออ อย่าไม่แต่คือ <laughs> ไม่ไม่ถ้ามันมีปัญหาคือโทรถามว่าเออเป็นเงินโทรต้องโทรได้ว่า
เออ อ่าได้ครับ
เพราะว่าไอ้คันเก่ามันบอกมีปัญหาคือโทรบอก
มีปัญหาจะโทรหาพวกผมกันละ
โทรหาปุ๊บเขาจะส่งไปที่ร้านนู้นร้านนี้แถวๆนางรองใกล้ๆเนี่ย
อ่า ครับ
เขาจะจ่าย
ครับ
แม่นเขาสิจันกันคันแม่นั่นก็โทรหาพวกผมเลย
ให้เออ ครับผม
อ่ารถเดี๋ยวมือสองยังไงมันก็ตัวได้ซ่อม
ซ่อมแล้ว
บ่ซ่อมหน่อยซ่อมหลายเท่านั้นแหละเนาะแต่ว่าเขาปรึกษากันก่อนว่าจะแบบใดแบบใดผมจะได้เรื่องเรื่องทางในการซ่อม
ครับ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  ครับผม
มันจะดีกว่าเดี๋ยวเขาไปซ่อมไป
ครับครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ลูกค้าที่รับรถตู้วันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับเอ้ยปลาร้าปลาร้าอยู่ในรถในรถในรถ
ผมปลาร้าเราลืมเอามาเข้ากล้องเลยเออ เราอยู่ในรถเลยโอเคโอเคน้องเขาจะตากแดดดำ
เดี๋ยวเปิดก่อนก็ได้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ <laughs> นะครับ
เปิดเปิด
อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ คันนี้ครับ
ปลาร้าปลาร้าของไก่ก่อนเปิด
คันนี้เป็นวี ไอ พี นะครับเบาะนะครับ ด้านในนะครับ อยู่ในร่มก็ได้นะไม่เป็นไรอยู่ฝั่งนี้แหละอ่า
ปลาร้า เอาผ้าม่านผ้าม่านอ๋อ
เอามาคือ
มันเหลือมั้งนี่
เอามา
ใช่
อ๋อว่าได้ติดทั้งข้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออดีแล้วอ่า
ไม่เป็นไรอ่าขอมอบขอภาพนิ่งครับ อ่าหนึ่งสอง
ครับผม
เมื่อสักครู่นี่นะครับ มีลูกค้าโทรเข้ามาพอดีนะครับ ก็ยังไม่ได้ดูภายใน เดี๋ยวผมพาดูนะครับ คันนี้นะครับ จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้เลยตัวข้างในนะครับ เป็น วี ไอ พี นะครับ เป็น Air Microbus นะครับ คันนี้ก็ลูกค้านะครับ ดาวก็ไปเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ถือว่าสวยด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องดี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายติดฟิล์มปลอดให้ใหม่นะครับ ทุกอย่างเอกสารอยู่ครบนะครับเรียบร้อย ลูกค้าก็รับรถไปแล้วเรียบร้อยนะครับผ้าม่านติดให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมให้ดูม่านนะครับ ผ้าม่านก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นโทนสีทองนะครับ ก็สวยด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านท้ายคราวนี้ ท้ายรถนะครับ ก็จะเป็นลักษณะมุมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแผ่นนะครับ แผ่นปิดตัวนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นปิดนะครับ ก็จะมีแผ่นปิดให้เต็มนะครับ ตัวนี้เลย นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครบนะครับ สนใจนะครับที่อยากจะได้รถมือสองนะครับ ให้กดติดตามได้ในช่องทางอ่า YouTube ของนิพนธ์ออโต้คาร์ช่องทางเพจของนิพนธ์ออโต้คาร์ไม่ว่ารถตู้กระบะรถยนต์นะครับ ทุกอย่างนะครับ เราส่งมอบจริงนะครับ ส่งมอบถึงหน้าบ้านนะครับ จริงแท้แน่นอนนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ อันนี้น้องสาวเขาอยู่กรุงเทพนะครับ จัดไฟแนนซ์ที่นู่น แต่เอารถมาส่งที่บ้านคุณพ่อ น้องสาวขึ้นมารับรถเองเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอกราบลากันนะครับ เดี๋ยวพาไปสวัสดีลูกค้ากันก่อนนะครับ ว่า อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปนะครับ เมื่อกี้นี่ไม่ได้ลานะครับ ขอบคุณนะครับ เมื่อกี้มีสายเข้ามานะครับอ่ะขอบคุณนะครับ คุณยายนะครับนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าคุยกันเรื่องเงินก่อน
นะครับ <laughs> โอเคครับเจอกันนะครับ
โอเคครับ